โอ้โหเพื่อนๆวันนี้นะครับผมกับพี่เอก มาทำอะไรนะฮะมาดูกันครับผมนี่ตอนนี้นะครับเรามาที่ป่าชุมชนนะครับของบ้านเรา
ใช่ครับผมพี่หนุ่มตามมาครับเพื่อน
แล้วก็เราได้มาสร้าง ฝายชะลอน้ำนะเพื่อนนะนี่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูฝายชะลอน้ำที่ผมกับพี่เอกได้สร้างไว้นะ นี่เพื่อนๆครับนี่ สุดยอดมากเลยเนาะ นี่ครับผม โอ้โหน้ำใสมากครับเพื่อนๆนี่ ตอนนี้น้ำอยู่ในระดับหัวเข่านะหรือว่าหน้าแข้งผมเลยนะความสูงของน้ำนะเพื่อนนะ เนี่ยเราทำฝายชะลอน้ำไว้เลย
สุดยอดมากพี่หนุ่ม ใช่
นี
พี่หนุ่มไม่ต้องก่ลัวนะครับผมไม่ได้ว่าใครจะมาว่าให้เราว่าทำฝายตรงนี้นะเพื่อนนะ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นโครงการของพระราชดำริของพระองค์ท่านรัชกาลที่9นะครับผมว่า
อ๋อ
ให้ประชาชนทั่วไปหรือว่าเพื่อนๆทุกๆคนนะครับสามารถทำฝายชะลอน้ำแบบนี้ได้นะครับเพื่อนๆใช่ครับผมเพราะว่าเราจะเก็บประโยชน์เก็บน้ำด้วยนะ
ในชุมชนของเราใช่ไหมพี่ ชุมชนของเรา โอ
มันจะเก็บน้ำได้ดีมากเพื่อนๆนี่
้
สัตว์ป่าหรือว่าสัตว์น้ำ
ครับ
หรือว่าแมลงหรือว่ามนุษย์หรือว่าคนในชุมชนจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้หมดทุกคนนะครับผมไม่เกี่ยวว่าพวกผมทำแล้วพวกผมจะใช้เองไม่ใช่นะครับ
อ๋อ ครับ
คือใช้ได้หมดทุกคนทั้งสัตว์และก็คนนะครับผมตรงนี้นะครับนี่
ครับผมพืชพันธุ์ต่างๆเนาะ
ใช่ครับผม
ก็จะได้อุดมสมบูรณ์นะครับผม
ใช่ครับผม
ก็ไปทำกันนะครับผมเพื่อนๆใช่เพื่อนๆ
นี่ทำทุกที่มีประโยชน์ทุกที่นะเพื่อน ทำที่ไหนก็มีประโยชน์ตรงนั้นเลยครับผมนี่ไม่จำเป็นต้องมาทำที่เรานะทำทุกที่ก็มีประโยชน์ตรงนั้นเลยครับผม
<laughs> โอเคเพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูข้างหน้านะครับผม
ไปหนุ่มพี่หนุ่มไป
นี่นะครับเพื่อนๆก็ เป็นด้านหน้านะครับตรงนี้จะเป็นเถาวัลย์หมดเลยเนาะ นี่ เถาวัลย์ลงมาเรื่อยๆแล้วก็ตรงนู้นจะเป็นน้ำตกนะ เนี่ยอยากผมจะซูมให้เพื่อนๆดูนะ น้ำตกอยู่ตรงนู้นนะครับผม นี่เลย เนี่ยเราได้ทำฝายขึ้นมานะตอนนี้น้ำขึ้นมาสูงแล้วก็ ปลานะครับเมื่อกี้ปลาเดินไปเดินมาเอา
เฮ้ยปลาแล่นไปแล่นมานะวิ่งไปวิ่งมานะ
เมื่อ <laughs> กี้ปลาแล่นไปแล่นมานะว่ายไปว่ายมาเลยเพื่อนๆเนี่ยครับผม
ว่ายไปว่ายมาละ
นี่ครับผมสวยงามมาก ตรงนี้
น้ำเริ่มใสนะพี่หนุ่มนะ
น้ำเริ่มใสด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูตรงนี้นี่
นี่
เมื่อกี้เรา ยืนตรงนี้นะครับผม เนี่ยเพื่อนๆฝายชะลอน้ำกับเก็บน้ำครับผมเอาไว้ใช้ในหน้าแล้งนะให้พืชพันธุ์ให้สัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์ป่าต่างๆได้มาใช้มากินได้มีประโยชน์ได้เนาะ
ครับผม สัตว์ป่า ครับผม
แต่ถ้าเราไม่ทำกั้นแบบนี้น้ำก็จะไหลไปธรรมชาติ
มันก็จะไหลไปเดี๋ยวหน้าแล้งก็หมดพี่หนุ่ม
หน้าแล้งก็จะหมดใช่ไหม
ใช่ครับผม
นี่ครับผม
ยิ่งจะเข้าหนาวแล้วแถวบ้านน้ำหมดแน่นอนแต่ถ้าตรงนี้นะผมว่า
ปลายฝนต้นหนาวเนาะเราปลายฝนต้นหนาวนะครับเรามาทำกันตรงนี้นะครับผม
ปลายฝนต้นหนาว ครับผม ใช่ครับผม
ก็จะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนนะครับเพื่อนๆนี่ดูนี่ครับผม
ประโยชน์แน่นอนครับพี่หนุ่ม
เนี่ยครับผมโอ้น้ำใสมาก ชะลอน้ำครับผมเพื่อน ไปแล้ว โอเคครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง YNP ด้วยนะครับผมแล้วก็เอก BM
พี่หนุ่มมาดูความใสของน้ำพี่หนุ่ม
ด้วยนะครับผมนี่พี่เอก
เร็วเร็วเร็ว
ฮะ
มาดูความใสของมันนี่
ใสแล้วครับพี่เอก
ใสมากเลยพี่หนุ่ม
นี่ครับผมอ่ะพี่เอกบอกว่าไปดูความใสของน้ำหน่อย
อย่าเพิ่งปิดนะหนุ่มนะอย่าเพิ่งปิดนะ
นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้เราเก็บน้ำได้เยอะมากนะผมเราดูความใสของน้ำครับผม
เมื่อกี้ผมยังเก็บหินอยู่ตรงนี้เลยพี่หนุ่ม้
โอ ตอนนี้เก็บไม่ได้แล้วพี่เอก
ใช่พี่หนุ่มดู
โอ้โหเพื่อน นี่ฮะ น้ำใสมากเห็นปลาเลยนะพี่เอก
เห็นปลาเลยพี่หนุ่ม
โอ้นี่ครับผมเพื่อน
เนี่ยใสแบบสุดๆเลยอะ
เมื่อกี้ผมก็เอาเชือกมาพันพวกไอ
ตะวันเนาะ
เขาเรียกเถาวัลย์ไม่ใช่เถาวัลย์
เป็นราก
<laughs> เขาเรียกว่ารากไม้ครับผมเขาเชื่อมไปเชื่อมมาตรงนี้นะเราก็เลยเก็บเขาไว้นะเราไม่ตัดนะเราก็จะให้เขาหากินตามธรรมชาติ
ใช่ นี่ปลาพี่หนุ่มปลาวิ่งไปวิ่งมานะว่ายไปว่ายมาเต็มเลยนะ
ฮะ ไหนไหน
นี่ไงนี่ไงนี่
โอ้ปลาเพื่อน โอ้ปลาเยอะเลยเพื่อน
มีปลาอะไรพี่หนุ่มเนี่ย
ปลาซิวใช่ไหมพี่เอก
ประโยชน์ใช่ครับพี่หนุ่มเป็นปลาซิวครับ
เนี่ย โอ้ตอนนี้ปลาก็จะมาแหล่งน้ำใหม่เลยนะ
ใช่เนี่ย
นี่ครับผมเพื่อนนี่
มันก็จะเพาะพันธุ์ได้เยอะขึ้นนะพี่หนุ่มนะตอนแรกมีเฉพาะน้ำตกตรงนั้นน่ะ
อ๋อ น้ำตกลึกมากนะเพื่อนๆเมื่อกี้
ระดับเอวเลยนะครับตรงนั้นน่ะ
นี่ครับผมน้ำตกนี่ลึกมากนะเมื่อกี้ เอาเมื่อวานเราไปเล่นกันนะครับลึกพอสมควร แต่ตอนนี้แบบ น้ำก็จะขึ้นในระดับนี้แล้วนะเพราะว่าเราทำฝายชะลอน้ำขึ้นมาเนาะ นี่สุดยอดมากครับผมน้ำใสมาก นี่เลยครับฝายชะลอน้ำของเราอยู่ตรงนู้นนะครับผม นี่ ขอบคุณครับ